สวัสดีค่ะ ทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก แล้วก็การ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีในทุกวันนะคะ วันนี้ตาจะทำหัวข้อ เรื่องทรงพลังนี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณ เอาสำหรับไพ่ที่แบบ ดูแบบขึงขัง มาให้กับทุกคนนะคะ มาดูกันว่า เรื่องทรงพลังนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนเนี่ย มีเรื่องอะไรกันบ้าง ก็ขอบคุณทุกคนอยู่เสมอจากหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้เลยนะคะ รักทุกคนเสมอเช่นกันค่ะ เรามาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขออนุญาตเช็คพลังงานก่อนนะคะ อือหือ ควีนถือเหรียญ ว้าว หนึ่งเหรียญ อืม ห้าดาบ สองดาบ บางคนเนี่ย อยากได้เงินก้อน อืม ที่รออยู่ คุณมีความกังวลบางอย่าง หรือแบบ คนใกล้ชิดของคุณน่ะ ชอบทวงเงินคุณ ก็ได้ หรือคุณอาจจะรอให้มีคนคืนเงินคุณก็ได้ คุณไม่อยากไปทวงอ่ะ คุณรู้สึกว่า อยากให้เขาชัดเจนอะอยากให้เขาบอกว่าเออ จะสามารถคืนคุณได้เมื่อไหร่ จะสามารถที่จะ เอามาให้ได้วันไหนอะ อืม รู้สึกแบบนั้นน่ะ มีบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากให้มันจบสักทีเช่นรอคอยเงินก้อนอยู่จากที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วก็ รู้สึกว่ามันยังไม่ชัดเจนเลย อยากให้มันชัดเจนเดี๋ยวนี้ อยากได้เดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยค่ะ ตาก็อยากจะแชร์ว่า ถ้าเรายังมัวไปรออยู่ หรือไปคิด แล้วให้ความสำคัญกับการรอคอย ตัวเงินก้อนนี้ค่ะ มันหมายความว่า เรากำลังส่งความ อยากออกไป นั่นหมายความว่า คุณอาจจะยังรู้สึกว่าจริงๆอ่ะก็รอได้นะแต่ก็คิดถึงมันตลอดเลยเวลาที่เราคิดถึงมันตลอดเนี่ย เรื่องเนี้ยค่ะเรื่องเงินนะ ยกตัวอย่าง มันเป็นดาบสองคมอะ ที่ คิดถึงมันบ่อยๆได้นะ แต่ไปคิดในมุมมองที่แบบเฮ้ยได้เงินมาแล้วเงินโอนเข้าบัญชีมาแล้วฉันได้มาแล้ว คิดแบบนี้ได้ แต่ถ้าคิดบ่อยๆแล้วแบบ เมื่อไหร่อ่ะ ยังไม่ได้เลย เมื่อไหร่จะมา ไม่อยากทะเลาะแล้วนะ ล่าสุดก็บอกจะคืนก็ยังไม่คืนสักที มัน เป็นการรอที่ เรา คาดหวัง พอเราคาดหวังเนี่ย มันก็ ไม่ได้ พลังงานของเราเนี่ยสำคัญที่สุด พลิกขาวเป็นดำได้ ลองปล่อยบางอย่างดู ลองรอแบบ ให้ไปนึกภาพ ว่าได้มาแล้วดู ถ้ามันต้องได้ด้วยนะ ถ้ามันอยู่ในกระบวนการมันมีบุคคลมันมีเอกสารรองรับ ไม่ใช่แบบลอยๆแล้วได้มานะ ถ้ามันควรได้แต่มันยังไม่ได้มันหมายความว่าเราไปยืดมันออกด้วย ความรู้สึกพลังงานของเราหรือเปล่านะคะอืม แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ตารู้สึกว่า คุณอยากจะให้มันจบคุณอยากจะชัดเจนสักทีอ่ะ มันเหมือนกับคุณรอมานานแล้วนะเรื่องนี้ค่ะ เอออาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ คุณควรที่จะได้มันอะ จนคุณไปทวงแล้วแบบจนเหนื่อยแล้วอะ มันได้สิ มันต้องได้สิ อย่างเงี้ย ถ้าคุณปล่อย มันได้นะ เดี๋ยวมันก็ถึงเวลา ได้เอง นะคะทุกคน ไม่เป็นไร คุณเก่งอยู่แล้ว คุณหามันได้เยอะกว่า ถ้าเป็นเรื่องเงิน คุณไม่ได้ขาดอยู่แล้ว แต่ ถ้าคุณจะให้ใครยืมนะ สมมติใครให้ยืมเงินไปเราต้องรออยู่ ถ้าคุณบอกว่าเออไม่ได้ทุกข์หรอก แต่ก็คิดแวบๆเสมอเลยแบบ อยากให้จบสักทีนึงนะครับ ค่ะ อย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ ปล่อยมันไปเลย <laughs> แต่จะบอกว่า ปล่อยมันไปเลยทุกคน ถ้ามันเป็นของเราเดี๋ยวมันก็มาเองนะคะ อืม แต่บางคนมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไง บางคนต้องเอาเงินไปทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็ถ้ามันยังไม่ได้ตรงนี้ค่ะ ก็ไปโฟกัสกับการดึงดูดแบบอื่นมาแทน เออ เพื่อมาลบล้างกับเงินที่รออยู่ ดึงดูดยังไง ลองไปสร้างความเชื่อแบบใหม่ว่า เออ ฉันได้เงินมาเท่านี้เท่านั้น นึกถึงภาพแบบใหม่ๆ นึกถึง บัญชีมีเงินโอนเข้ามาอย่างเงี้ย นะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ มาดูกันสิว่าเรื่องทรงพลังนี้อ่ะ ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณอ่ะ จะเป็นเรื่องอะไรคะ เห็นไหม อัศวินถือถ้วย ข่าวดี อือหือ ใหญ่มากแม่ หนึ่งดาบ โอ้โห มีแต่ความสุข เก้าถ้วย เหมือนไพ่ออกมายืนยันว่า ควีนถือดาบ สิ่งที่คุณรออยู่แล้วทำให้คุณมีความสุขอะ ข่าวเนี้ย คุณจะได้รับชัยชนะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณมั่นใจ เนี่ย คุณไปจดจ่อ รอมันหรือเปล่า ถ้าคุณปล่อยมันได้นะ มันอาจจะไวมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ นะคะ เรื่องทรงพลังที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณคือ คุณจะได้รับชัยชนะบางอย่าง ที่คุณควรจะได้รับแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายและชัดเจนสุดๆ ได้ถือดาบแน่นอนนะคะ ได้ข่าวดีเรื่องชัยชนะบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่รออยู่ เนี่ย ความสุขบางอย่าง ความสุขที่ฉันทำได้แล้วโว้ยอะ ฉันทำให้ครอบครัวภูมิใจได้แล้ว ฉันทำให้แม่ฉันภูมิใจได้แล้ว ฉันทำให้แม่ฉันไม่เครียดได้แล้ว หรือตัวของคุณเองก็ได้ สิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณไปจดจ่ออยู่กับมันแล้วทำให้คุณเครียดอะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณลองปล่อยวางเขาลง ให้ได้มากที่สุดนะคะ แม้ว่ามันจะทำได้ยากเสียหน่อย แต่คุณทำได้อยู่แล้ว คุณแข็งแกร่งอยู่แล้วนี่ หรือคุณอาจจะต้องอยู่ตรงกลาง ความสุขของคุณนี่เลยนะ สามใบนี้ เก้าถ้วยอยู่ระหว่างควีนถือถ้วยกับควีนถือดาบ กำลังบอกว่า คุณต้อง balance ทั้งอารมณ์และตรรกะ ให้ไม่มีด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย เยอะกว่ากันอะ แต่ให้มันเท่าเท่ากัน เช่น บางคนก็คิดว่า เอ้ย มันต้องมาทางนี้สิ มันต้องได้ตอนนี้สิ มันต้องได้แล้วสิ นั่นคือตรรกะ แต่ถ้าเป็นอารมณ์ล่ะ อารมณ์อ่อนไหวมากก็ไม่ดีอีก เครียด เศร้า กลัว แต่ถ้าคุณอยู่ตรงกลางได้ เหมือนเก้าถ้วย โอเค ฉันจะดูแลตัวเองในแต่ละวันให้ดี ที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ตรงทางสายกลางอะ ทางสายกลางอาจจะเป็นการอยู่กับปัจจุบันก็ได้ หรือการเข้าใจว่าเรามีตรรกะเยอะ การเข้าใจว่าเรามีอารมณ์ใช้อะไรเยอะ ตรรกะเยอะไหม ใช้อารมณ์เยอะหรือเปล่า ถ้าคุณ balance มันได้อะ คุณจะเป็นอมตะ ไม่มีวันตายต่อความกลัว ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันได้นะ มีความสุขอยู่กับณตรงนี้ ไม่ไปคิดถึงอดีตที่รอเงินอยู่สมมตินะคะ มันคือจบไปละอดีต แต่รออยู่ ว่าปัจจุบันเมื่อไหร่จะได้ ถ้าฉันได้อนาคตฉันถึงจะมีความสุขอะ แต่สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกก็คือว่า จริงๆความสุขของคุณมันอาจจะไม่ได้เป็นเงินแค่ก้อนนั้นก้อนเดียว ความสุขของคุณมันอาจจะมีมุมอื่นๆอีกนะ แต่คุณไม่เคยมองเห็นมันก็ได้ บางสิ่งบางอย่างที่ ลองเปลี่ยนจากกำแพงเนี่ย ที่เราทะลุมันไป เป็นปีนข้ามมันขึ้นไป แล้วมองลงมาจากมุมสูงว่า คุณสามารถที่จะ จัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแบบไหนบ้าง เรารู้สึกกับตัวเองแบบไหนบ้าง สร้างความเชื่อบางอย่างที่ตาบอก ให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ แบกมันไว้เพื่อประสบความสำเร็จ เพื่อที่คุณจะไปถึงเส้นชัยนั้นน่ะ แบบสวยๆหล่อๆนะคะทุกคน เออ ไม่รู้อ่ะ ชัยชนะที่ฉันต้องได้อ่ะ เธอได้แน่นอนน่ะ สิบเหรียญหล่นออกมานะ โอ้โห สวยมาก โอ้โห ได้สิเนี่ย ไพ่ก็ยังแบบ เชียร์สุดฤทธิ์อ่ะ ได้สิ เธอได้สิ เรื่องเงินเนี่ย เนี่ย สิบเหรียญ The World อ่ะ ขนลุกไปหมด โอ้โห ออกมาทั้งราชาถือดาบ ราชินีถือดาบ บางคนก็ได้เจอคู่ด้วย บางคนก็กำลังจะได้ย้าย ไปอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกชอบ อืม ไป ไปเลย ไปเลยนะคะ อืม ได้สี่สิบเหรียญ The World กำลังบอกว่า หนทางของคุณอาจจะไม่ยาวไกลมากนักหรอก นะคะ มันคือเรื่องทรงพลัง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณ จะมีชีวิตที่อยู่ในโลกของคุณน่ะ ที่คุณ create ที่คุณสร้าง creator นะคะ จะมีเท่าไหร่อ่ะ ปรารถนาเท่าไหร่ ใจของคุณเชื่อมันได้แล้วใช่ไหม ถ้าคุณเชื่อมันได้ ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นน่ะ ที่มันยังไม่เกิด มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดอกไม้บาน เพราะดอกไม้จะบานถูกฤดูเสมอใช่ไหมคะ เหมือนกัน ความคิดของคุณน่ะ ที่คุณคิดอ่ะ มันจะเติบโตเป็นดอกไม้นั่นแหละ ที่มันจะบาน เบ่งบานในฤดูที่เหมาะสม เช่นเดียวกัน คิดเรื่องเงินแบบไหน เงินก็เติบโตแบบนั้นนะคะ ลงมือทำไปด้วย ทุกๆวันอย่างมีวินัยไม่สิ้นสุด เรื่องที่ดีๆก็ตามมาแน่นอนนะคะ อืม แล้ว เนี่ย ถ้าคุณใช้ตรรกะเยอะ คุณก็ต้องใช้ หัด ใช้อารมณ์ คำว่าใช้อารมณ์ไม่ได้หมายความว่า ฉันเกลียดเธอ อย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้อารมณ์แบบนั้น แต่หมายถึงว่า การที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดอะนะคะ ตรรกะเนี่ยมันช่วยไม่ได้เลย เพราะเหมือนกับเรื่องของทวินเฟลมอะ เรื่องของคู่รักอะ ใช้ความรู้สึกทั้งโลกใบนี้ไม่ได้ มันคือการใช้ใจล้วนๆเหมือนกัน คุณจะสามารถจัดการชีวิตของคุณได้ลงตัวมากที่สุด สุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณทำให้มันดีที่สุดก็พอ มีฝันแบบไหน ก็ลงทุน ทุ่มเทกับมัน ให้เต็มที่ทุกขณะ ทุกลมหายใจนะคะ คุณคือคิง คุณคือควีน คุณ คุณคือคนที่แบบ ไม่ใช่คนธรรมดา เพราะคุณคือราชาและราชินี นั่นเองค่ะ อืม ไปเลย เนี่ย สามใบนี้ บางคนจะได้ เดินทางแบบลับๆ ไม่บอกครอบครัวหรือเปล่า อยู่ๆก็ไปโผล่ต่างประเทศแล้ว แล้วค่อยบอกอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ยุ่งวุ่นวาย ก็บางคนอาจจะได้ใช้ชีวิตด้วยเงินตัวเอง เก็บเงินมาสักระยะเวลาหนึ่งไม่บอกใคร ไม่อยากอยู่ตรงนี้ ฉันอยากไปแล้ว และฉันก็ไม่อยากให้มันวุ่นวายด้วย คุณก็จะได้ขับเคลื่อนไป เรื่องทรงพลังที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือว่า คุณอาจจะได้ทำบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังอะ งานของคุณ ไม่รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร แต่คุณจะค่อยๆขยับ ความมั่นคงของชีวิตของคุณเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ไม่ต้องเร็ว ช้าบ้างก็ได้ สุดท้ายคุณก็ไปถึงอยู่ดีอะ อืม ยังไงคุณก็ไปถึงอยู่ดีนะคะ ตาขอเปิดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เรื่องทรงพลังนี้ เจด อื้อหือ ทรงพลัง ทรงพลังจริงๆอ่ะ อืม สุดยอดเลย ชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง ของพี่ขุนเขา ทำให้ตาได้หัวข้อนี้นะคะ เกิดใหม่ คือถ้าคุณเคยยอมแพ้กับความรู้สึกของตัวเองบางอย่างมาก่อนนะ เกิดไม่เกิด ดับไม่ดับ ทุกข์ไม่ทุกข์ สงสัยอะไรแบบเนี้ย คุณจะไม่ยอมแพ้อีกแล้วต่อไปเนี้ย หนึ่งคือไม่ยอมแพ้ในเรื่องของการที่ ให้คนอื่นมาใช้งานตัวของคุณเองอีกแล้ว สองก็คือ ถ้า คุณเคย ยอมมาก่อน ยอมความคิดตัวเองมาก่อนนะ ในความคิดที่ไม่ดีอะ คุณจะไม่ยอมอีก คุณจะไม่ปล่อยให้คนอื่นมาใช้คุณเป็นเครื่องมือเพื่ออะไรอีกแล้ว คุณจะ ไม่ใช้ ชีวิตที่ ไม่ใช่แบบธรรมชาติอะ ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ คุณจะสุขสงบและทรงพลังนะคะ คำนี้มาจากพี่ขุนเขา อืม และ จะไม่ปล่อยให้เอาความคิดของคนอื่นมาทำร้ายตัวเอง รวมถึงไม่เอาคำพูดของเราอะไปทำร้ายคนอื่นด้วย คุณจะไม่ยอม คุณจะไปต่อ คุณจะเปลี่ยนแปลง และ balance หรือ มีความหยินหยาง มีความที่ ยอมจำนนเป็นเมื่อต้องยอม สู้เป็นเมื่อต้องสู้ ปล่อยเป็นเมื่อต้องปล่อย ไม่ใช่ว่าคนอื่นบอกให้ปล่อย แล้วคุณต้องปล่อย แต่อยู่ที่ใจของคุณล้วนๆเลยค่ะ คุณจะมีอิสระ หรือทำอาชีพอิสระ สุดท้ายแล้ว ก็แค่ทำให้ดีที่สุด ถ้าคุณมีความเจ็บปวดบางอย่าง ก็เปลี่ยนมันมาเป็นบทเรียน เปลี่ยนอุปสรรคมาเป็นเครื่องมือ ที่ทำให้คุณ ไปต่อ ที่ทำให้คุณ ฉันไม่ยอมแกหรอก อย่าปล่อยให้ความกลัวที่มันเป็นพื้นฐานในชีวิตของเราอะ มันใหญ่ กว่าตัวตนของคุณ เมื่ออัตตาในตัวของคุณหายไป ตัวตนเก่าของคุณก็หายไปด้วย ตัวตนเก่าของคุณคือความกลัวบางอย่าง ความกลัวนู่นนี่นั่น <laughs> นู่นนี่นั่น ความไม่กล้า ความไม่เชื่อ ความไม่มั่นใจอ่ะ ก็แค่ฆ่ามัน ให้มันตายลง แล้วเกิดใหม่ซ้ำๆ เป็นเดทของคุณนะคะ นี่คือไพ่ทาโร่ของคุณ มาดูไพ่ออราเคิลกัน ชีวิตที่ทรงพลัง เรื่องทรงพลังที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณตาสรุปให้อีกรอบ ถ้าคุณรอเรื่องเงินอยู่หรือเรื่องอะไรสักเรื่องนึงที่คุณไปจดจ่ออยู่ จงจดจ่อแบบมีสติแล้วไม่ขาด ไม่ส่งความอยากออกไปเป็นคลื่น Wi-Fi คุณจะเอาชนะมันได้ และขอให้คุณเดินทางสายกลาง มีความสุขพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี balance อารมณ์และตรรกะ ไปด้วยกัน นะคะ รวมถึง สิบ เหรียญน่ะ เกิดขึ้นได้เสมอ แค่คุณคิดบางอย่างบวกบวกและ creator สร้างโลกของตัวเองนะคะ ให้มั่นใจเข้าไว้ว่าคุณทำได้ คุณขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าได้ ถึงแม้จะช้าแต่ก็ถึงนะจ๊ะ รวมถึงการเกิดใหม่ การจบสิ้น การดับศูนย์ของตัวตนเดิมๆ เปลี่ยนเป็นตัวตนที่ไม่ว่าอะไร ฉันจะคว้าดาบและต่อสู้ไปให้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ และไปอยู่ในจุดที่ทรงพลัง บาลานซ์ อิสระ เกิดขึ้นได้ในความคิดเราได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ วันนี้ เดี๋ยวนี้นั่นเองค่ะ อืม เห็นไหม ความกลัว อืม เนี่ย มีบางเรื่องที่ปิดบังอยู่ โอ้โห สุดยอด สั่นกระดิ่ง คุณจะมีชีวิตที่พร้อมสรรพก็คือสิบเหรียญเมื่อกี้ใช่หรือไม่ ใครรับคำทำนายก็ขอให้ทุกคนรับพลังงานที่ดีนี้ไปด้วยนะคะ ชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง เรื่องทรงพลังนี้กำลังเกิดขึ้นกับคุณ เออ ตาสรุปให้นะคะ คุณเห็นความกลัวตัวเอง คุณกำลังทดสอบความตั้งใจบางอย่าง ที่คุณกำลังจะเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความรัก อย่างที่ตาบอกว่าคลื่นของความกลัวอยู่ในระดับล่าง คลื่นของความรักอยู่ในระดับบน คลื่นที่ดึงดูดได้พอมีพอกินคือคลื่นของความกลัว ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นคนที่ การเป็นที่กลายเป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่ส่งความรักออกไปได้ นั่นเท่ากับเราต้องเข้าใจและโอบกอดความกลัวค่ะ ความกลัวแล้วก็ไปต่อ คุณไม่ปฏิเสธความกลัว คุณยอมรับความกลัวของตัวเอง และแทนที่มันด้วยความเข้าใจอันลึกซึ้งของการตระหนักรู้ภายใน ความกลัวคือพื้นฐานของมนุษย์ ถ้าคุณเห็นเขา เขาก็แค่เด็ก ที่คุณจะต้องเป็นคนที่ไปกอดเขาแล้วบอกว่า เออ ถ้ายังมีความกลัวเรื่องนี้อยู่ ไม่เป็นไร เราก็แค่ต้องจับมือไปด้วยกัน คนที่คุณจะต้องสนใจ คือคนที่ เขาเห็นความดี เห็นคุณค่าในตัวของคุณเอง จงรับใช้คนที่เห็นคุณค่าในตัวของคุณในความสัมพันธ์นะคะ ใครที่คิดอคติกับเรา คิดกับเราไม่ดี เราก็ไม่ต้องไปโกรธ แต่เราอยู่เฉยๆ เขาคิดเราไม่ได้คิด เราก็ไม่ได้รับอยู่แล้วทุกคน คุณจะต้อง มี ความกตัญญูรู้คุณเพิ่มขึ้น เออ บางคนอาจจะยังไม่เคยขอบคุณชีวิตที่ เรามีทุกวันนี้เลย ตาขอบคุณตอนตื่นนอนนะใช่ไหมคะ ขอบคุณที่ตื่นมานะ ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลพระแม่ธรณี ขอบคุณร่างกายของตาอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเรา เปลี่ยนจาก ความกลัวบางอย่างที่เรากำลังคิดถึงเขาอะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความกลัว ตาจะแชร์ให้ทุกคนหันไปขอบคุณอะไรก็ได้ ที่คุณนึกถึงอยู่ตรงนี้ ขอบคุณ Wi-Fi นะ ขอบคุณอินเทอร์เน็ตนะ ขอบคุณ YouTube ที่ทำให้เราได้เจอกัน ขอบคุณไฟฟ้า ที่ทำให้ตาได้อัดคลิป แล้วส่งมอบพลังงานดีๆให้กับทุกคนอยู่เสมอ หรือ How to บางอย่างให้กับทุกคนอยู่เสมอ อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ ขอบคุณไปได้เรื่อยๆ ชีวิตและโอกาสที่มีให้คุณไปได้เรื่อยๆ คุณก็จะมองเห็นว่า ความสุขที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนน่ะ คุณจะเห็นเลยว่า เฮ้ย เรื่องนั้นก็เป็นความสุขได้ เรื่องนี้ก็เป็นความสุขได้ มันอาจจะดูเล็กน้อยนะ แต่มันทรงพลังนะคะทุกคน ธรรมชาติเนี่ยทรงพลังโคตรๆเลย ลมเนี่ย แม่น้ำอ่ะ แม่น้ำเขาเคยทุกข์ไหม คุณว่า เขาไหลไป เขาเจอเรื่องอะไรแล้วเขาต้องหยุดไหลไหม ไม่หยุด นั่นคือธรรมชาติ ความคิดเรา เราก็ต้องพยายามปล่อยไหล ให้เหมือนสายน้ำ เราจะไปกักมันไว้ไหม ถ้ากักมันไว้มันจะเป็นน้ำที่เน่าเสีย นะคะ พอคุณปล่อยให้ไหลไปอ่ะ มันก็จะไหลไป มันก็จะดับได้ไว เหมือนกัน ถ้าคุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีได้ คุณจะมีสิ่งที่คุณไม่มีมากขึ้นได้ แน่นอนค่ะ อืม คุณจะได้ผจญภัยบางอย่าง เรื่องบางเรื่องที่คุณ รู้สึก คือต้องปิดบังอยู่ หลบซ่อนอยู่ การทำบางเรื่องที่รู้สึกว่าอายคนอื่นน่ะ คุณจะไม่สนใจอีกต่อไป คุณจะเป็นตัวของตัวเองแม้ว่าคนอื่นจะรู้สึกว่ามันแปลก รู้สึกว่ามันไม่เข้าท่า รู้สึกว่ามันไม่เหมือนคนอื่น แล้วทำไมเล่า ถ้าสิ่งนั้นมันคือตัวคุณ ถ้าสิ่งนั้นมันคือความเป็นคุณ คุณจะเปิดหน้ากากออกมา ไม่กลัวว่าคนอื่นจะตัดสินคุณอีกแล้ว คุณจะใช้ชีวิตแบบสดชื่น เต็มอิ่มมีความสุขและพร้อมสรรพ นี่คือราชาถือเหรียญนะคะ พร้อมสรรพใบนี้ เพราะฉะนั้นจงเปิดรับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เปิดรับเรื่องทรงพลังนี้ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณด้วย จงจำไว้เสมอ อยากจะสำเร็จไม่มีอะไรเบาสบาย ก็ถ้ามองตามความเป็นจริงมันก็ มันก็จริงนั่นแหละ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่เราต้องการปรารถนาเนี่ย อยากจะสำเร็จอะ มันไม่มีอะไรเบา ไม่มีอะไรสบาย แต่อยู่ที่ว่าคุณจะ drive ตัวเอง ขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าได้ยังไง คุณสมควรที่จะได้รักตัวเอง คุณสมควรที่จะได้รับความรัก รวมถึงคุณสมควรที่จะได้เป็นตัวเองบนโลกใบนี้นะคะ นี่คือเรื่องราวของคนแรนดอมนี้นะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ